อ่าเอออ่ะ,ออะโอเคค่ะอันนี้นะคะเราก็เลยจะอะสอนให้มันแบบง่ายลงสักนิดหนึง่งอ่าก็คือสอนให้ง่ายลงสักนิดหนึง่งวันนี้ก็เลยแบบมาเป็นแบบพื้นฐานพื้นฐานเลยใครตอบได้บ้างว่าอันนี้เนี่ยมีที่ผิดตรงไหนเอ่ยอ่ะว่ากันมาเลยอ่ะใครตอบได้บ้างเฮ้ยอันนี้ไม่ยากอันนี้ไม่ยากนะคะอันนี้แบบสอนแบบ ง่ายขึ้นกว่าอาทิย์ที่แล้วนะคะอะช่วยดูกันสักนิดหนึ่งว่าตรงนี้มีที่ผิดอะไรยังไงบ้างเอ่ยอ่ะว่ากันมาเลยนะคะอะใครเห็นบ้างใครเห็นบ้างไม่ยากค่ะข้อนี้ไม่ยากค่ะ My has gone to Spain yesterday อ่ตรงนี้ผิดอะไรคะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมช่วยดูกันสักนิดหนึ่งอ่าทุกคนแบบนั่งฟังอย่างเงียบเชียบนะคะ20คนที่อยู่กับเราคะ่ะแต่ว่าทุกคนเงียบมากนะคะไม่มีใครตอบออกมาเลยคอมเมนต์กันสักนิดหนึ่งนะคะให้รู้ว่าเฮ้ยเราดูกันโยนะ,ะแล้วเดี๋ยวเราชวนไปใช้ซูมกันคิดว่าตอนนี้ทุกคนก็คงตั้งตารอดอยากที่จะใช้ซูมกันอย่างเต็มที่แล้วเพราะว่าตั้งแต่เช้านี้แบบว่ามีแต่คําถามเรื่องนี้มากเลยนะคะเดี๋ยววันนี้ได้ ไปใช้ด้วยกันแน่ๆค่ะอะน้องกระเต็นเข้ามาแล้วนะคะก o o ดับ t e r n o ูนค่ะพตตี้ก็มี Hello เข้ามานะคะอันนี้คือแฟนประจําของเรานะคะไม่มีใครก็เนี่ยมีเธอสองคนได้แล้วนะคะที่อยู่บ้านแล้วก็เข้ามาเนาะอามาเห็นหรือยังว่ามันผิดตรงไหนน้องๆเอ,อนะคะอันนี้พี่จะขีดเส้นใต้ให้ดูนะคะว่าเรามีคำว่า yesterday อ่ yesterday เป็นคีย์เวิบอกเวลาเฮ้ยซึ่งมันง่ายมากอะ่ะ มันง่ายมากมันง่ายมาก yesterday yesterday เป็นเวลาช่วงไหนเอ่ย่า yesterday เวลาช่วงไหนคะอะทักทายกันมาได้ถ้าสมมติว่าเราแบบไม่รู้ว่ามันตอบอะไรเฮ้ยเราก็อะทักทายกันมาหน่อยก็ยังดีว่าเฮ้ยตอนนี้อยู่บ้านทําอะไรกันอยู่แต่ละคนเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ไม่ได้แบบมาเรียนไม่ได้มาเจอหน้ากาันไปเวลาสองอาทิตย์เนี่ยตอนนี้ ah โอเคกันไหมอยู่ส่วนไหนของประเทศอะไรอย่างนี้นะคะอะสามารถบอกกันเข้ามาได้เนาอะอะ ซึ่งเดี๋ยวพี่เฉลยเลยละกันนะว่าพอเราเห็น y e yesterday ปุ๊บใช่ป่ะเนี่ยสิ่งที่เราต้องดูคืออะไรเวลาที่เราทำข้อสอบแนวเนี้ยนะคะคือเราก็ต้องพิจารณาเป็นตัวตัวไปไงนะคะซึ่งจุดสำคัญเนี่ยที่มักจะออกข้อสอบในแนว error check เนี่ยคือเธอต้องดูกริยาเออจำไว้เลยว่ากริยาเนี่ยเป็นตัวสำคัญมากซึ่งไอ้กริยาเนี่ยเรื่องที่มันมักจะออกข้อสอบคืออะไรคะคือ เป็นเรื่องของมันต้องมีการดูว่าประธานมันไปกับกริยาหรือเปล่าประธานกับกริยาเนี่ยกับกริยาต้องยังไงต้องไปด้วยกันนะคะไปด้วยกันหมายความว่าไมค์เป็นประธานที่เป็นเอกพจน์ถูกปะ่ะนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าเราดูคร่าวๆเฮ้ยไปกับแ a s ได้ไหม ไปกับ has ได้ไหมเออประธานเอกพจน์ pot, ก็ใช้ has เออก็ถูกอันนี้โอเคนะเคลียร์นะคะก็คือต้องดูว่าประธานกับกริยาเนี่ยประธานเอกพจน์เนี่ย verb ที่มันใช้อะคะ่ะสมมุติว่าอย่างอันเนี้ยประธานเนี่ยประธานเอกนะคะอย่างอันเนี้ยประธา,านเป็นเอกใช่ป่ะกรณีถ้ามันเป็น verb ช่องหนึ่งอย่างเงี้ย verb หนึ่งมันก็ต้องเป็น verb ที่เติม s ถูกไหมนะคะถ้าเกิดมันจะไปกับ verb to be มันก็ต้องไปกับ is ถ้าเกิดไปกับ verb to do มันก็ต้องไปกับ does แล้วก็ต้องไปกับ has เนะีนะ่ยนเะนะคือสิ่งที่ว่าเฮ้ยดูเอาผ่านๆแค่ว่าเฮ้ยมันเข้ากันได้ไหมนะคะแต่กรณีถ้าเกิดเป็น verb ช่องสองอดีตเนี่ยอดีตเนี่ยคือจะประทานมันจะเป็นเอกหรือพหูเนี่ยมันก็ใช้กริยาเหมือนกันอยู่แล้วฉะนั้นก็ อันนี้ก็คือว่าผ่านไปก็จะไม่ต้องดูเราจะต้องแคร์แคร์มากๆเลยว่าประธานกับกริยาเนี่ยต้องไปด้วยกันก็เวลาที่เป็น verb ช่องหนึ่งกับไอ้พวกตระกูลเนี่ย is does has อ่านะคะนี่คือในเรื่องของกริยาและในเคสต่ตอมากริยาสำคัญคือเรื่องอะไร tense ตัวเองเนี่ยเฮ้ยมันเป็นเรื่องที่มันออกข้อสอบมาตั้งแต่เด็กจนโตจนเราแก่เลยเราก็เลยจะขอใบว่า เฮ้ยข้อนี้มันเป็นเรื่องของ tense พอเป็นเรื่อง tense จำได้ไหม tense tense ต้องนึกถึงอะไรอ่ะมาช่วยช่วยช่วยตอบนิดนึง tense ต้องนึกถึงอะไรคะ tense ต้องนึกถึงนึกถึงอะไรเอ่ยนึกถึงอะไรเอ่ยอเดี๋ยวเราขอเข้าไปดูที่ตัว Facebook New English ว่ามีน้องๆเขียนอะไรในนั้นหรือเปล่าอานะคะเป็นการเขาเรียกว่าอะไรล่ะเป็นการอ <laughs> มีคุณป้าของน้องฮีโร่ถามว่าเข้าไปเรียนยังไงช่วยโทรบอกน้องหน่อย <c oughs> นะคะโอเคอ่ะมาไปโทรไปหาน้องหน่อยอ่ะซึ่งอ่าเดี๋ยวเดียวเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะน้องฮีโร่ช่วยเดี๋ยวทักมาทางไลน์นะคะยังถ้ายังงงกับชีวิตอยู่เดี๋ยวพวกพี่จะโทรไปนะคะจริงๆก็ไม่มีอะไรคะ่ะทุกคน เข้า a ฟ e b o o k ค่ะน้องโทรเข้ามาแล้วนะคะเนี่ยทองน้องถามว่าเรียนเลยไหมเรียนเลยไหมเรียนเลยโทรไปบอกนะว่าเรียนเลยนะคะซึ่งต้องเข้าใจนิดนึงนักเรียนของเราอะ่ะก็คือเด็กไงเออแล้วทีนี้แบบมาใช้แบบ a ฟ e b o o k ยังงงไล่อย,ยังเพลียซงซูมยังเครียดน,นะเออประมาณนั้นอ่ะก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวไปโทรข้างหน้าก็ได้อะไปไปไปโทรข้างหน้าเลยของของฮีโร่เออไปโทรข้างหน้าอ่ะ โอเคอ่ะแล้วก็โอเคนะเราเราเรากลับมาที่ตรงนี้นะคะใครที่มีปัญหากับการใช้อะไรยังไงให้บอกมานะโอเคอ่ะทีนี้ tense น,นะคะอ่ะเดี๋ยวพี่ไปไปต่อกับเรื่องของ tense น,นะ Tense เนี่ยนะคะเราเนี่ยก็ต้องไปดูไอ้คีย์เวิร์ดบอกเวลาถูกป่ะก็ไปดูคีย์เวิร์ดบอกเวลาทีนี้คีย์เวิร์ดบอกเวลาคือ t ท n ส e มันเป็นเรื่องของเวลาไงพอเป็นเวลาเราก็ต้องรู้ไงว่าเฮ้ยเวลามันอะไรยังไงอ่าเห็นไหมเวลาอันนี้เป็นเวลาช่วงไหนเวลาอันนี้เป็นเวลาช่วงช่วงย esterday เป็นเวลาช่วงอะตอบนิดนึงย esterday เป็นเวลาช่วงช่วงอะไรครับช่วงอ่า เงียบเลยนะเป็นเวลาช่วงอดีตไอ้นี่ค่ะ yesterday นะคะเป็นอดีต tense ตรงนี้เราต้องการอดีตใช่ป่ะอดีตอะใช้ verb ยังไงอดีตใช้ verb ช่องที่ที่สองอ่าเขากำลังเนี่ยคืออันเนี้ย yesterday เนี่ยมันบ่งว่าเฮ้ยเธอต้องใช้ verb ช่องที่สองนะดังนั้นปัญหามันก็จะอยู่ตรงนี้แล้วเห็นไหม เออเฮ้ยอันนี้มันไม่ใช่เวิร์บช่องที่สองอะ่ะมันเป็นแฮชแท็กที่บวกกับกริยาช่องที่สเห็นปะพอเราเห็นอย่างนี้แล้วปุป๊บอ่ะแปลว่ามันเกิดอะไรขึ้นคะสองอันนี้คะ่ะ เกิดความไม่เข้ากันถูกป่ะเฮ้ยมันไม่เข้ากันนะเพราะอะไรอันนึงเป็น y esterday เป็นอดีตอะซึ่งมันสมควรจะใช้เป็นเวิร์บช่องที่2แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือประโยคโจทย์ค่ะมันไปใช้เป็น h a s h a v e บวกเวิร์บช่องที่3ดังนั้นดังนั้นเออมันต้องทำไมมันต้องเปลี่ยนนะคือถ้าหนูจะเอา y esterday ไว้นะคะมันก็หมายความว่า หนูจะต้องเปลี่ยนเป็น verb ช่องที่2ดังนั้น verb ช่อง2ก็คือคำว่าอันนี้เนี่ยถ้าช่องหนึ่งอ่ะมันคือ G o ถูกปะ่ะอันนี้มันมาจาก G o ถูกปะ่ะดังนั้นเนี่ยพอเวลาที่เราจะเปลี่ยนเป็น verb ช่อง2จาก G กก็ต้องเปลี่ยนเป็นก็ต้องอันนี้ต้องมีความรู้เรื่องกริยา3ช่องค่ะ G o ก็ต้องเปลี่ยนเป็น went นั่นเองนะคะดังนั้นเนี่ยข้อนี้ถ้ามันจะถูกนะคะเนี่ยจุดเนี้ยจะต้องเปลี่ยนเป็นคำว่า went mike went to spain yesterday นี่นะคะนี่คือการเช็คง่ายๆเห็นไหมคะมันจะไปเป็นเรื่องของความสอดคล้องกันนะคะอันนี้เป็นการสอดคล้องในเรื่องของเวลานะคะ ที่นี้ในกรณีที่เราจะแก้เป็นอีกแบบหนึง่งออันนี้อันนี้ของใครเอ่ยน้องแปมแปมอ่แปมแป,ม,แป,ม,แป,ม,แปมเข้ามาแล้วนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมีการโทรไปจากที่โรงเรียนนะคะแปมแปมว่าเดี๋ยวเราจะเริ่มเรียนกันตั้งแต่วันอังคารหน้าเป็นต้นไปนะคะอ่ะมาโอเคช่วยเช็คในนุ้ยอิงเลชนิดหนึง่งมีใครตกสำรวจ มีใครตกสำรวจกับกับตรงนี้อยู่หรือเปล่าอ่านะคะเดี๋ยวพี่จะลบแล้วนะคะทุกคนคะ สิ่งที่เราเดินทางมาตรงนี้สรุปคืออะไรคะก็คือว่าเราทำโจทย์อันนี้นะคะเป็นโจทย์ในแนว error check โจทย์ก็คือ my has gone to Spain yesterday โอเคนะแล้วสิ่งที่พี่ชี้ให้เห็นก็คือว่าเฮ้ยลองดูสิในเรื่องของ tense เห็นไหมมีคำว่า yesterday เป็นอดีตใช่ป่ะ yesterday เป็นอดีตอดีตเนี่ยมันสมควรจะใช้ verb ช่องที่2 แต่ในโจทย์ดันไปใช้คำว่า has gone ซึ่งเราจะเห็นว่านี่คือสิ่งที่ทำไมมันไม่เข้ากันพอมันไม่เข้ากันปุ๊บเธอก็ต้องเปลี่ยนให้มันเข้าเป็นช่องที่สองถูกปะดังนั้นนะคะ has gone ก็ต้องเปลี่ยนเป็นคำว่า went เพราะ went เป็น verb ช่องที่2ของ go นั่นเองโอเคนะ,ะคิดว่าน่าจะชัดเจนดีนะคะเข้าใจกันดีเดี๋ยวเราจะไปดูกับอีกข้อหนึ่งนะคะ เราจะไปดูกับอีกข้อหนึ่งนะโ okay. อเคอ่เดี๋ยวเราพี่จะขึ้นให้ดูอีกสักข้อหนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะไปทดลองการใช้ในส่วนของแอปพลิเคชันการที่พี่ได้บอกแล้วว่าให้โหลดมาตั้งแต่ตั้งแต่ตอนตอนกลางอาทิตย์แล้วอะเออจำได้ไหมที่เราส่งเมสเซจไปให้นะคะแล้วก็จะให้โหลดกันตั้งแต่กลางอาทิตย์แล้วเนาะอ่ะทีนี้นะคะ เราจะมาดูกับข้อนี้กันบ้างเลยก็คือเป็น my family นี่คือโจทย์นะคะสั้นๆค่ะ my family lives in London นะคะแล้วก็ four years โอเคอ่าได้อยู่เนาะทีนี้เห็นอะไรไหมกับโจทย์ข้อนี้นะคะลองจับผิดกันดูค่ะไม่ยากไม่ยากอ่ะลองจับผิดกันดูเลยนะคะอ่า ใครเข้ามาแล้วก็ทักทายส่งเสียงสักนิดนึงนะคะมีคนที่เข้ามาที่หนูอิงลิชปะมีปะเอ,อมีทักทายกันไหม <laughs> มีใครบ้างมีใครบ้างอะมีใครบ้างมีใครบ้างอะเดี๋ยวให้ดูก่อนให้ดูก่อนอะแต่และคนเป็นไงบ้างคะคนในี้ใคร น้องคนนี้น่าจะเป็นคอร์สออนไลน์สิทธิชัยสิทธิชัยนัทชนนัทชนเนี่ยน้องแม็กจําได้แล้วก็สิทธิชัยนี่จะเป็นน้องทันน้องทันน้องแม็กครับเดี๋ยวเดี๋ยวมีพี่ต้าโทรเข้าไปหานะครับนะครับเรื่องของการเริ่มคลาสวันอังคารนะคะนะเอ,อ่อดาราวีอนินที่จะเป็นจะเป็นคอร์สคอร์สออนไลน์นะคะพัชระ พัชระนี่ฉันไม่รู้จักพัชระใครอ่ะพัชระพัชระเป็นใครช่วยช่วยบอกด้วยนะเออนะอ่านะคะโอเคก็ก็ทักทายกันทุกคนนะคะสำหรับคนที่เข้าเข้าร่วมกันมาแล้วนะคะก็เดี๋ยวอยู่กับเราไปเรื่อยๆแล้วก็เดี๋ยวพอเราจบข้อนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปต่อกันกับการใช้ตัวซูมที่เราคุยกันไว้นะคะแล้วเดี๋ยวน้องๆก็จะจอยไปด้วยกันซึ่งซึ่งซึ่งบอกว่าถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาอะไรยังไงนะคะให้ โทรเข้ามาหาพี่ก็ได้นะคะโทรเข้ามาหาที่เบอร์ของโรงเรียนนะคะเดี๋ยวเราจะลองใช้ไปด้วยกันเลยนะคะก็เดี๋ยวจะได้เริ่มใช้กันจริงๆในสัปดาห์หน้านะคะอันนี้ก็เราจะลองรันกันดูก่อนเนาะ,ะแล้วก็ของน้องฮีโร่ก็โอเคไหมเอ่ยยัง <S <S ออ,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 อ่ก็ ก็โทรศัพท์ไปนะก็โทรศัพท์ไปถ้าสมมุติว่าดองฮีโร่ใช่ป่ะมีเบอร์ไม่ใช่มีเบอร์อยู่ในในไลน์อันน enfin ั้นเออในไลน์อันนั้นที่คุยกันนะอ่ะก็คือถ้าสมมุติว่าทําอะไรไม่ได้ใช่ไหมคะช่องทางพื้นฐานโทรศัพท์ค่ะนะคะเออนะถ้าทำอะไรไม่ได้โทรศัพท์เลยนะอ่ะอันนี้ได้หรือยังได้หรือยังเราดูซิ My family lives in London for years เฮ้ยจำได้กันหรือเปล่าอ่ะใครช่วยตอบสักนิดหนึง่งอ่ะสวัสดีอมสินน้องออมสินเอออมสินออมสินโอเคค่ะเออพี่กระเตนก็จะมาให้ introduce <laughs> กระเตนเรา introduce กันมาทุกคลิปแล้วค่ะพุกคนเขารู้จักพี่กันหมดแล้วนะอ่ะอมสินนะคะอืม อ่ะโอเคนี่คือโจทย์ของเรานะคะให้ดูสิคะว่าผิดผิดผิดตรงไหนเอาแล้วผิดตรงไหนเอาใครได้บ้างไม่ยากค่ะเรื่องเดิมค่ะเรื่องของ tense อีกแล้วเรื่อง tense อีกแล้วนะคะเรื่อง tense นะคะ tense อ่ะดูเลยนะคะอย่างเป็นเรื่องของ tense เห็นไหมกริกยาเนี่ยเรื่อง tense เน้เน,นสุดๆเลยค่ะเน้นมากเลยนะคะ tense ก็ ดูที่คำคีย์เวิร์ดบอกเวลานะคะก็คือพอเป็นเรื่อง tense มันก็จะมีคำคีย์เวิร์ดบอกเวลาใช่ไหมมันก็จะมีคำว่า for ถูกป่ะเฮ้ยเราจำได้ป่ะไอ้พวก since กับ for เนี่ย since มันแปละว่าตั้งแต่ใช่ป่ะส่วน for มันจะบวกช่วงเวลาใช่ป่ะมันกำลังพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเฮ้ยจำได้ไหมเอออดีตถึงปัจจุบันอดีตถึงปัจจุบัน เออได้ไมะอดีตถึงปัจจุบันอ่าถ้ายังนึกไม่ออกอ้าวถ้ายังนึกไม่ออกเฮ้ยจริงๆแล้วพวกเราน่าจะเริ่มนึกออกแล้วนะนะอ่าโอเคเดอดีถึงปัจจุบันนะคะอ่าน้องอะไรคะอ๋อสวัสดีครับพี่นุย้ยฮีโร่เข้าไม่ได้อ๋ออันนี้คือคุณป้านี่ไงรัฐรัฐภูมิเนี่ยคือน้องฮีโร่โก็คือสรุปอะน้องอะเข้าได้แล้วโอเคนะ สรุปว่าตอนนี้ทุกคน,น่มีความโอเคกับชีวิตอยู่นะก็คือว่านอ้นองเข้าได้แล้วนะคะตอนนี้ฮีโร่ครับช่วยช่วยทักทายกับพวกเรามานิดนึงครับ่ฮีโร่ทักทายทักทายในคอมเมนต์ครับแต่เดี๋ยวพอเข้าไปในซูมเดี๋ยวฮีโร่จะสามารถที่จะเข้าได้เลยนะครับอันนี้เดี๋ยวเราเเรราาลองทดลองเล่นกันดูก่อนนะครับเพราะว่าบางคนยังงงๆนะครับกับการใช้ Facebook ยังงงกันอยู่นะ โอเคนะ,ะแปมแปมดีมากแปมแปมตอบมาแล้วค่ะ Present Perfect ค่ะสุดยอดเนี่ยพอเป็นอดีตถึงปัจจุบันน่ะมันจะต้องใช้ Present Perfect โอเคนะเมื่อกี้เราคุยกันว่าอะไร Yesterday ใช่ป่ะถ้า Yesterday เป็นอดีตอดีตเนี่ยมันก็จะใช้ verb ช่องที่ สถูกป่ะนั่นคืออดีตอย่าง go เงี้ยมันต้องผ่นเป็นเ e n นนั่นคือ verb ช่องที่2นะคะซึ่งอันเนี้ยเราต้องไปจําเรื่องกริกยา3ช่องให้ดีๆแต่ทีนี้พออันเนี้ยมันเปลี่ยนแล้วโจทย์มันเป็นคําว่า for และเห็นไหม for มันคือคำํคอคำ keyword บอกเวลา tense มันเป็นเรื่องของเวลาฉะนั้นหนูต้องหาจุดว่าเฮ้ยอะไรอ่ะที่มันจะบอกให้เรารู้ว่าเป็นเวลาย่งไงพรเห็นคําว่า for เนี่ย for years แปลว่ามันแบบ มันนานหลายปีเนาะเฮ้ยมันก็จะแปลว่าอะไรเกิดขึ้นตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเออมีมีบอกว่าซาวดีอ่ะซาวซาวดีใช่ไหมอ่ะโอเค since for นี่คือตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะมันก็ต้องมาใช้ present perfect ใช่ป่ะอ่ะใครจำได้บ้างว่าถึงจุดนี้แล้ว present perfect เฮ้ยใช้อะไรบวกอะไรอะไรบวกอะไร เร็วเวคุณไหมคะคุณไหมคะช่วยตอบมาสักนิดหนึ่งค่ะ present perfect ใช้อะไรบวกอะไรคะใช้อะไรบวกอะไรคะเงียบมาก present perfect ใช้อะไรบวกอะไรเอ่ยใช้อ้าวใบใบใบก็คือ,อพิมพ์กันเอง have <laughs> นะคะบวก verb ช่องที่ที่ที่ นี่ยทำาซวเองเลยไม่ต้องมีซาวประกอบบอกว่าทำาซวเองแฮชแท็กบวกบวกช่องที่สามอ่าเราคอเองเลยแบบไม่เฟคแฮชแท็กบวกบวกช่องที่สามนะคะเห็นไหมแต่สิ่งนี้เป็นไงสิ่งนี้สิ่งนี้เห็นไหมเราต้องเราต้องการฟอร์มนี้แต่เสร็จสิ่งที่เราได้คืออันนี้แสดงว่ามันไม่ไปด้วยกันถูกปะ เราก็ต้องแก้ใช่ไหมคะเราก็ต้องแก้เวิร์บให้มันไปให้ถูกฟอร์มนะนั่นก็คือเราก็ต้องอ่ะตามนี้เลย has have แล้วก็บวกเวิร์ช่องที่3นะคะฉะนั้นเนี่ยตรงคำว่า l i v e s นะคะเราต้องแก้เป็นอะไรเราต้องแก้เป็นอ่าเราต้องเลือกก่อนเราจะเอา has หรือ have เราดูนะคะคำว่า my family ครอบครัวเนี่ยครอบครัวมันเป็นประธานที่เป็นอะไรเอกหรือผู้หู อ่าเอกหรือผู้หูเห็นไหมวันนี้วันนี้เราสอนแบบเขาเรียกว่า back to basic จริงๆนะเอาแบบว่าตั้งแต่ระดับพื้นฐานะ f a m i l y เป็นเอกหรือผู้หูอันนี้ทุกคนต้องนะทุกคนได้ทบทวนแน่นอน Family เนี่ยเราก็จะเห็นว่าเฮ้ยมันเป็นประธานที่เป็นเอกกับพจน์ถูกปะพอเป็นเอกกัพจน์ปุ๊บเราจะเลือกอะไร has หรือ have อคิดง่ายๆก็ต้องเลือกอะไรคะเอกพจน์เราก็ต้องไปกับ has ถูกไหมก็เป็น has นะคะ has นะอ่าเพราเป็น has ปุ๊บเราก็ต้องยังไงคะบวกด้วย verb ช่องที่3อ่าเราก็ขึ้นอย่างนี้เลยนี่คืออะไรนี่คือช่องหนึ่งถูกไหมนี่คือช่องหนึ่งการจะเปลี่ยน verb ให้เป็นช่องสองกับช่องสามเราต้องเติม e d ถูกป่ะเออนะคะช่อง2กับช่อง3เนี่ยต้องเติม e d นะคะโดยมากจะเป็นอย่างนั้นแต่มันก็จะมีคำที่ยกเว้นใช่ปะอย่างเมื่อกี้เราบอกว่าเฮ้ย go go มันก็ต้องแบบเปลี่ยนเป็น went อย่างเงี้ยน,นะคะ,ะแต่ว่าถ้าโดยปกติเราก็ต้องเติม e d เข้าไปนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยมันมี e อยู่แล้วถูกมหมพอมันมี e อยู่แล้วปุ๊บเราทำไงเราก็ต้องใส่ d ค่ะเป็นอย่างนี้ has lived ถึงจะถูกนะคะดังนั้นเนี่ยประโยคนี้จะแก้ให้ถูกต้องก็จะได้เป็น My family has lived in London for years ประมาณนี้เห็นไหมคะอ่ะโจทย์ทั้งสองข้อนี้นะคะเน้นอะไรเน้นในเรื่องของ um, Keyword บอกเวลาเราต้องเลือก Tense ให้ถูกต้อง Tense เป็นเรื่องพื้นฐานที่ทุกคนต้องรู้แล้วมันก็จะสามารถออกข้อสอบได้ในหลายหลายรูปแบบเลยเห็นไหมนะคะและอันนี <S <S ้เป็นการออกข้อสอบในแนวของ Are h e ช k ะะก็ดูคีย์เวิร์ดบอกเวลาแล้วเราก็ต้องรู้ว่าเฮ้ยมันควรจะใช้ tense อะไรนะคะประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวที่นี้นะคะก็เราจะไปต่อกันแล้วใครที่อยากไปต่อนะคะเดี๋ยวพี่นุวยจจะให้ไปต่อกันที่ซ o มนะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะโพสต์ลิงก์ไว้ให้นะคะอ่านน้อง ตอนนี้นะคะฟังค่ะฟังนะคะก็คือว่าเดี๋ยวเราจะโพสต์ลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์นะคะแล้วก็ไว้ในตัวสเตตัสนะคะเสร็จนะคะน้องๆทุกคนนะคะกดลิงก์อันนั้นเข้าไปใช่ไหมคะแล้วบวกกับการกรอกนะคะตัวของพา s s สโค้ดนะคะก็คือรหัสผ่านเข้าไปด้วยนะคะพอเรากรอกรหัสผ่านเข้าไปนะคะเราก็จะเข้าไปสู่ในมีติ้งในซูมกันนะคะแล้วเดี๋ยวไปเจอกัน ต่อในซูมนะคะซึ่งถ้าใครทำไม่ได้นะคะก็ให้โทรเข้ามาก็ได้นะคะจริงๆก็ถ้าทำไม่ได้ก็โทรศัพท์เลยก็ได้นะคะเนาะโทรศัพท์มาเลยที่089ย์ดเก้รเดี๋ยวเดี<笑><笑><笑>๋ยวจอนี้มันจะปิดหรอไงเอออ่ะโอเค089อ่ะอันนี้เบอร์โทรโรงเรียนเรานะ8834523 ะะและ0841639722อันนี้ก็คือเป็นเบอร์โทรของโรงเรียนเรานะคะเดี๋ยวพี่จะ โพสลิงก์ไว้ให้นะคะแล้วถ้าใครทําไม่ได้ก็โทรเข้ามาแล้วก็บอกชื่อนะคะว่าเฮ้ย hey, น้องชื่ออะไรคลาสไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วเดี๋ยวก็พี่ก็จะสอนวิธีการเข้าให้นะคะซึ่งเดี๋ยวคิดว่าทุกคนน่าจะได้เคยชินกับการใช้ระบบนะคะเพราะเมื่อเช้ามีน้องหลายๆคนลองแล้วเออเมื่อเช้าหลายๆคนลองแล้วนะคะก็ ก,ก็ประสบความสําเร็จไปได้ด้วยดีนะคะซึ่งเดี๋ยวเราพอเราใช้ได้สักครั้งหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราชีวิตเราก็จะดีขึ้นเรื่อยๆะคะ่ะในการใช้ครั้งต่อๆไปนะคะโอเคอย่างนั้นวันนี้พี่นุ้ยไปก่อนแล้วนะคะเดี๋ยวเราเดี๋ยวรอนะคะเดี๋ยวเราจะมีคอมเมนต์ที่จะโพสต์ขึ้นไปนะคะเราก็ไปต่อกันในซูมนะคะ